แรงบันดาลใจในการเป็นคนดีของทุกคน เริ่มได้จากที่ไหน สำหรับผมที่เป็นเด็กเจนแซด ที่เริ่มสงสัยคลางแคลงใจ ในเรื่องการทำความดีได้ดี นั้นมีจริงหรือเปล่า จนมาวันนึง
คุณครูครับ ขอเชิญชมการสาธิตการทอผ้าครับ ยายยายขอตังค์ไปโรงเรียนหน่อย
วันนี้เรียนลูกเสือเหรอลูก แต่งตัวให้เรียบร้อยหน่อยนะ ขาดเหลืออะไรก็ไปซื้อ
ให้มันร้อยเดียวมันจะไปพออะไร
ขับรถดีๆหน่อยนะลูกเอ้ย
เฮ้ย ไม่ต้องไปทำหรอกเวรอะให้พวกคนดีมันทำไป
นี่เรียนลูกเสือด้วย แล้ววันนี้หมดอารมณ์เลยว่ะ
เออ บังคับให้แต่งตัวเรียบร้อยอยู่ได้ นี่มันสมัยไหนแล้ว ทุกคนต้องมีอิสระในการแต่งตัวดิวะ
แล้วเรียนไปทำไมวะลูกเสือ เรียนแล้วได้อะไรวะ
เนาะก็โรงเรียนเขาเน้นลูกเสือดี ลูกเสือเด่นเน้นลูกเสือไงวะเพ้อเจ้อมาก <laughs>
หมดแถวตรง อ่าทั้งหมดนั่ง วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับสำหรับ คนเป็นลมเอาใกล้ตัว นะครับ
จอจอ
กลับมาแล้วเหรอลูก หุงข้าวทำกับข้าวไว้ให้ยายหน่อยนะ วันนี้ยายไม่ค่อยสบายนะ
กำลังไปเพื่อนเลย
เร็ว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 กัน
ไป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 
ไปไป
ยายยายเป็นไรยายยายตื่นสิยายยายยายเป็นไรครับยายตื่นสิยายยายยายเป็นไรครับยาย ยายตื่นตื่นตื่น
นะครับพอชุบน้ำเสร็จปุ๊บ เราก็เอามาเป็นยังไงครับ เอามาทำอะไร นักเรียนมาทำอะไรครับชุบ
ถ้าวันนั้นผมไม่ได้แรงบันดาลใจจากการเข้ารับการฝึกทักษะชีวิต ในวิชาลูกเสือ ผมคงจะเสียโอกาสสำคัญไปตลอดชีวิต และนี่คงเป็นคำตอบที่ว่า เรียนลูกเสือแล้วได้อะไร
ยายครับผมขอโทษนะครับ ต่อไปนี้ผมจะช่วยยายครับ จะดูแลยายเองครับ งานบ้านนะผมช่วยล้างจงล้างจานกวาดบ้านเองครับยายครับผมไปโรงเรียนแล้วนะครับ ยายครับสวัสดีครับ
เอาลูกไปลูกไป ไปเรียนนะลูกนะ
เพื่อนๆไปดูการสาธิตการทอผ้าที่บ้านเรานะ
การแสดงเริ่มหรือยังคะ
เริ่มเลยครับ เชิญเลยครับ เพื่อนๆเชิญเลยครับ
ผ้าตากระบุกเรารวยเล็กลูกหรือเพื่อเรียนรู้ ผ้าตากระบุกเรารวยเล็กลูกหรือเพื่อเรียนรู้วันนี้มีผ้าประจำจังหวัดวันนี้มีผ้าประจำจังหวัดผ้าตากระบุกชี้ชัด ทางจังหวัดเชิดชู